สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวงจรสื่อสารผ่านระบบ WiFi นะครับ โดยเริ่มจากการพูดถึงก่อนว่า WiFi คืออะไร WiFi คือสัญญาณชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นสัญญาณวิทยุแบบไร้สาย ซึ่งมักใช้ในอุปกรณ์ เช่น มือถือ คอมพิวเตอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์ หรือในอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ IoT เช่น สมาร์ทฟาร์มต่างๆ และพวกนี้เป็นต้นนะครับ โดยที่มาเนี่ยมาจากคนที่ชื่อว่า Victor Hei ซึ่งเป็นคนที่เซตมาตรฐาน IEEE 802.1 ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการสื่อสารแบบไร้สายนะครับ ซึ่งถูกปล่อยใช้งานในปี 2550 และก็มีการปรับปรุงหลังจากนั้นเป็นต้นมา โดยวัตถุประสงค์ของวงจรสื่อสาร WiFi ก็จะมีการสื่อสารผ่านระบบ WiFi เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต หรือเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลก็ได้ โดยส่วนประกอบแล้วผมก็จะมีดังนี้นะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างโดยใช้ ESP 826 ซึ่งจะมีเสาอากาศ ตัว LED พลังงาน ตัว LED สำหรับการสื่อสาร มี GPIO pin มี pin สำหรับ ground แล้วก็ VCC สำหรับป้อนพลังงานให้ใช้ แล้วก็ชิป enable ซึ่งภายในนะครับผมก็จะมีตัวของชิป ESP 826 ซึ่งในภาพก็จะเป็นภาพแบบ die shot หรือภาพภายในตัวชิปนะครับ โดยส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีอะไรนะครับผม เช่น RX TX PLL RX LPF RX ADC TX DAC แล้วก็ PMU นะครับผม ซึ่งหลักการทำงานของ ESP 826 ก็รองรับมาตรฐาน Wireless 802.11 รองรับ STA AP หรือว่าทั้งสองแบบก็ได้ แล้วก็ภายในเนี่ยผมก็มีตัว GPIO pin แล้วก็สามารถสื่อสารแบบ UART ได้ ซึ่ง ESP 826 ก็สามารถนำมาใช้ในการศึกษาเรื่อง IoT หรือมาทำโปรเจกต์ขนาดเล็กก็ได้นะครับผม อย่างในภาพก็คือใช้ Arduino มาต่อ แล้วก็ใช้ ESP 826 เป็นตัวสื่อสาร Wi-Fi แล้วก็ตัวอย่างวงจรเพิ่มเติมก็จะมี 10307 มี Maxwell Security System Wi-Fi หรือ Realtek Dual Band ส่วนการนำไปประยุกต์ใช้ก็จะมีหลากหลาย ก็เช่นในโทรศัพท์มือถืออย่างที่เราพอรู้กันนะครับว่าในทุกวันนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่สามารถรองรับ Wi-Fi ได้ ต่อมาใน IoT ก็จะมีการติดตั้งตัวโมดูล Wi-Fi เพื่อควบคุมรีเลย์หรือในโทรทัศน์ก็เช่นกันนะครับผม มีการติดตั้งโมดูล Wi-Fi เพื่อใช้ในการรับสัญญาณ Wi-Fi เพื่อสตรีมหนังหรือดู YouTube ผ่านทีวีก็ได้นะครับ โดยสรุปนะครับ ตัววงจรสื่อสาร Wi-Fi เนี่ยเป็นวงจรที่ใช้ในการสื่อสารผ่านระบบ Wi-Fi ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากนะครับผมในการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำอุปกรณ์ IoT ซึ่งการเลือกใช้โมดูล Wi-Fi เนี่ยก็ต้องดูนะครับผมว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเหมาะกับตัวโมดูลอันไหน เพื่อที่ใช้งานได้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ